Farmbook แอปพลิเคชัน หรือสมุดทะเบียนเกษตรกรดิจิทัล นวัตกรรมยุค สี่จุดศูนย์ จากกรมส่งเสริมการเกษตร ที่ได้นำเทคโนโลยีมาใช้อำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกร ในการแจ้งปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ด้วยตนเอง สำหรับรายเดิมแปลงเดิมเท่านั้นครับ ซึ่งมีเมนูหลัก สอง เมนูด้วยกัน คือ เมนูปรับปรุงทะเบียน ที่เมนูนี้เราสามารถแจ้งปลูก หรือปรับปรุงกิจกรรมการเกษตร ถ่ายภาพ หรืออัปโหลดภาพแปลงเพาะปลูก สำรวจสมาชิก สำหรับตรวจสอบและปรับปรุงข้อมูลสมาชิกครัวเรือน รวมถึงตรวจสอบและปรับปรุงข้อมูลเครื่องจักรกลการเกษตร ส่วนเมนูที่สอง ติดตามผล เป็นเมนูสำหรับติดตามผลการปรับปรุงที่ได้แจ้งปลูกไปแล้ว ตรวจสอบแปลงสำหรับดูประวัติการเพาะปลูก รวมถึงส่งต่อ ดาวน์โหลด หรือปริ้นใบรายงานผลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้จากเมนูนี้ นอกจากนี้ยังมีเมนูเพิ่มเติมที่อยู่ในแถบเมนู เมื่อกดเข้าไปเราจะเจอเมนูและข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงการเปลี่ยนรหัสผ่านและการออกจากระบบครับ หลังจากรู้จักเมนูกันไปแล้ว เรามาดูวิธีการใช้งานแอปพลิเคชันในเบื้องต้นเพื่อแจ้งปลูกกันครับ เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เราไปที่เมนูปรับปรุงทะเบียน แล้วเลือกที่แจ้งปลูก ขั้นตอนที่สอง ให้เลือกแปลงเอกสารสิทธิ์ โดยที่แปลงเอกสารสิทธิ์นี้ หากต้องการแก้ไขค่าพิกัดแปลงก็สามารถทำได้ เพียงกดที่ค่า x และ y แล้วแก้ไขด้วยการเลื่อนหมุด หรือใส่ค่าละติจูดกับลองจิจูด จากนั้นกดที่ปุ่มสีฟ้า แก้ไขข้อมูลพิกัดแปลงเพื่อบันทึกครับ ไปกันต่อขั้นตอนที่สาม กิจกรรมการแจ้งปลูก ให้เลือกกิจกรรมล่าสุดเพื่อทำการแจ้งปลูก แล้วไปขั้นตอนที่สี่ สำหรับกรอกข้อมูลซึ่งมีสามส่วน โดยส่วนที่หนึ่ง พืชที่ปลูก ตรงหัวข้อวันปลูก วันเดือนปีที่เราจะแจ้งลงไปนั้น ต้องแจ้งหลังจากเพาะปลูกไปแล้ว สิบห้า วัน และแจ้งได้ไม่เกินอายุของพืชแต่ละชนิด โดยปกติจะไม่เกิน หกสิบ วันหลังเพาะปลูก ส่วนหัวข้อวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยว ให้เราคาดการวันแล้วระบุไปตามชนิดพืชที่ปลูก แต่สำหรับไม้ยืนต้น ไม้ผล หากต้องการปลูกพืชชนิดเดิมตลอดทั้งปี ให้เราแจ้งเป็นช่วงสิ้นปี เพื่อครอบคลุมตลอดทั้งปีครับ มาถึงข้อมูลส่วนที่สอง เนื้อที่ปลูก การใส่เนื้อที่เพาะปลูก จะต้องใส่ไม่เกินเนื้อที่เอกสารสิทธิ์ และไม่เพิ่มเนื้อที่ขึ้นจากปีที่ผ่านมาที่เคยแจ้งปลูกไว้ ส่วนผลผลิตรวมที่คาดว่าจะได้รับทั้งหมด ต้องใส่หน่วยเป็นกิโลกรัม โดยไม่ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคครับ สำหรับส่วนที่สาม ประเภทเกษตรกรรมยั่งยืน ส่วนนี้ต้องระบุประเภท หรือเลือกไม่เป็นเกษตรกรรมยั่งยืน จากนั้นขั้นตอนสุดท้าย เมื่อใส่ข้อมูลครบทั้งหมดแล้ว ให้กดที่ปุ่มสีเขียว บันทึกการแจ้งปลูกได้เลยครับ เมื่อบันทึกการแจ้งปลูกแล้ว เราต้องใส่ภาพถ่ายแปลงปลูกลงไปด้วย โดยเลือกแปลงที่ได้แจ้งปลูกผ่าน Farmbook แล้วกดที่ถ่ายภาพแปลง ระบบจะขึ้นให้เลือกว่าจะใช้กล้องถ่ายรูปหรืออัปโหลดรูปจากแกลเลอรี่ในโทรศัพท์มือถือ เพื่อทำการใส่ภาพถ่ายแปลงประกอบการแจ้งปลูก ที่สำคัญอย่าลืมเปิดระบบ จี พี เอส ของโทรศัพท์ก่อนอัปโหลดรูปภาพ หลังจากแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เราสามารถตรวจสอบข้อมูลและสถานะการแจ้งปลูกได้ที่เมนู ติดตามผล หัวข้อ ผลการปรับปรุง โดยที่หน้านี้จะแสดงสถานะการแจ้งปลูกให้เราทราบ รวมไปถึงเบอร์ติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอ และสามารถแก้ไขหรือลบ แปลงที่ได้แจ้งปลูกผ่าน Farmbook ได้ หากแปลงปลูกนั้นยังอยู่ในสถานะการรอตรวจสอบครับ และสำหรับเกษตรกรที่ต้องการติดตามโครงการตามมาตรการของรัฐในแต่ละปี สามารถดูได้จากเมนูติดตามสิทธิ์ ในหน้าแรกของแอปพลิเคชัน แล้วเลือกดู โครงการที่ได้เข้าร่วม เพื่อตรวจสอบวันส่งข้อมูลและผลการโอนเงินครับ ติดตามรายละเอียด ชมรายการย้อนหลัง และร่วมสนุกในกิจกรรมรับของที่ระลึก ทาง Facebook Fanpage รอบรู้ รอบด้านการเกษตร แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ